ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ใครใครใส่ของใช้ไกลสิ่งใดคนใบใช่ลงไหลแต่สดใสของใช้อยู่ในทิศใต้สระไอไม้มวนชันสิชันทวนยี่สิบม้วนควรจำ โอ้แม่งามคำจำเธอจงจำหน่อยนะคนดี ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ใครใครใส่ของใช้ไกลสิ่งใดคนใบใช่ลงไหลแต่สดใสของใช้อยู่ในทิศใต้สระไอไม้มวนชันสิชันทวนยี่สิบม้วนควรจำ โอ้แม่งามคำจำเธอจงจำหน่อยนะคนดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงเรียนของอาจารย์ศิวการนะคะ จากการที่เด็กๆได้ส่งงานการคัดคำสระอำมาให้คุณครูดู คุณครูต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเด็กๆเขียนได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ และนอกจากนั้นเด็กๆยังสามารถอ่านคำสระอำได้อย่างคล่องแคล่ว เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะครูแคทก็มีสระตัวใหม่มาแนะนำให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกันค่ะ แต่จะเป็นสระใดนั้นคุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ไปเล่นเกมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ เกมคู่แฝดเสียงเหมือน โดยคุณครูนะคะจะมีตัวอักษรให้เด็กๆลองช่วยคุณครูหาคำตอบ ว่าตัวอักษรใดเปล่งเสียงเหมือนกันบ้าง ซึ่งในแต่ละข้อนะคะ คุณครูจะจับเวลาข้อละ ห้า วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ตัวอักษรที่คุณครูกำหนดให้ ตัวอักษรใดเปล่งเสียงเหมือนกัน จับเวลา ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตัวอักษรที่เปล่งเสียงเหมือนกันนั่นก็คือ ตัวอักษร ยอยักษ์ และยอหญิงนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ตัวอักษรที่คุณครูกำหนดให้ ตัวอักษรใดเปล่งเสียงเหมือนกัน จับเวลา ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตัวอักษรที่เปล่งเสียงเหมือนกัน นั่นก็คือ ตัวอักษรทอทหาร และพอพุทธเท่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ตัวอักษรที่คุณครูกำหนดให้ ตัวอักษรใดเปล่งเสียงเหมือนกัน จับเวลาข้อละ ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตัวอักษรที่เปล่งเสียงเหมือนกัน นั่นก็คือ ตัวอักษร คอคน และคอระฆัง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ตัวอักษรที่คุณครูกำหนดให้ ตัวอักษรใดเปล่งเสียงเหมือนกัน จับเวลา ห้า วินาทีนะคะ ตัวอักษรที่เปล่งเสียงเหมือนกัน นั่นก็คือ ตัวอักษร นอเนน และนอหนู นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ตัวอักษรที่คุณครูกำหนดให้ ตัวอักษรใดเปล่งเสียงเหมือนกัน จับเวลาข้อละ ห้า วินาทีนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตัวอักษรที่เปล่งเสียงเหมือนกัน นั่นก็คือ ตัวอักษร ดอเด็ก และดอชฎา นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ อย่างไรเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนเสียงของตัวอักษรบ่อยๆนะคะเด็กๆ
และสระที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสระไอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ นี่คือสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ สระไอไม้ม้วนออกเสียงว่าไอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ สระไอไม้ม้วนออกเสียงว่า ไอ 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 สระไอไม้ม้วนจะอยู่ด้านหน้าของตัวอักษรเสมอนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะลองนำตัวอักษรลงไปเติมนะคะ
คุณครูนำตัวอักษรบอใบไม้มาต่อด้านหลังสระไอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า บอ ไอ ใบ เด็กลองออกเสียงดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูนำตัวอักษรจอจานมาต่อด้านหลังสระไอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า ใจ จอ ไอ ใจ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูนำตัวอักษรขอไข่มาวางต่อด้านหลังของสระไอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า ไข ขอ ไอ ไข เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เยี่ยมยอดมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ทำความรู้จักกับสระไอไม้ม้วนกันไปแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปอ่านคำของอาจารย์ศิวการกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยค่ะเด็กๆ